อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ผลงานของฉันทำไม่เคยสำเร็จสักอย่าง ที่สำคัญการเก็บกวาด ถึงฉันจะเก็บกวาดไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่ปล่อยไปอย่างนี้แหละ เพราะที่โลก นู้นก็เป็นแบบนี้ เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรท่าน Ender Dragon อุตส่าห์ส่ง คู่มือมาให้แล้วแต่ก็ไม่เคยได้ เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ อย่าอย่าทำร้ายฉันเลย เออ Ender Chest จะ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 ส่งของอะ เกิดอะไรขึ้น คือ Ender Dragon บังคับให้ฉันส่ง Ender Chest มาให้ แกเผื่อเขาจะส่งของมาให้ อ๋อเหรอ งั้นขอบใจมาก ฉันกลับบ้านได้ยังอะ โอ้ยต่อยฉันทำไมอะ อย่าอย่าฆ่าฉัน เฮ้ย ตายเหอะ เวน เอาเป็นว่าเปิดไว้ตรงประตูหนึ่งแล้วกัน คู่มือนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ว่าแต่ในนี้มีอะไรอะ เย้ นี่มัน Nether Star นี่นะ ท่านส่งอะไรมาให้ล่ะเนี่ย เออ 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 ยังไงฉันก็จะเชื่อว่านั้น มันได้อยู่ ชึบบิน อึ๊บ ถ้าเป็นตรงภูเขาลูกนู้นแล้วก็ คงได้แน่นอน